สยามทีวี Acer Back to School ถึงเวลาเปลี่ยนโน้ตบุ๊กทั้งลดทั้งแจกรับเปิดเทอม ซื้อ 1 แถม 7 ว้าว ลดสูงสุด 40%มือถือเก่ามีมูลค่าสูงสุดถึง 40,500 บาท ทุกใบเสร็จลุ้นรับสร้อยคอทองคำ 44 เส้น มูลค่ากว่า 400,000 บาท พบกับศูนย์รวม Acer Notebook Gaming Notebook AI CPU จอมอนิเตอร์ ดีลที่ดีที่สุด สัมผัส Predator Helios Neo 16 ปลดปล่อยการเล่นเกม ดื่มด่ำไปกับโลกที่ส่องสว่างด้วยแสงไฟนีออน พร้อมด้วยสเปคสุดล้ำ Swift Go 14 เป็น PC AI ที่มาพร้อมกับระบบประมวลผล Intel Core Ultra 9 ใหม่ โดดเด่นด้วยจอแสดงผลของแท็บเล็ต OLED AI PC จาก Acer สร้างทางเลือกใหม่ๆ ในด้านประสิทธิภาพการทำงานและการสื่อสาร Aspire Vero โน้ตบุ๊กรักโลก มีดีไซน์ด้วยวัสดุรีไซเคิลกลุ่มพลาสติก PCR มากถึง 30%ช่วยการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปในตัว ผิวตัวเครื่องไม่ผ่านการพ่นสีคำนึงถึงโลกใบนี้ และสินค้าจาก Acer อีกหลากหลายรุ่น ราคาสุดพิเศษพร้อมของแถมจุกๆ อีกมากมาย สยามทีวี Acer Back to School วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมที่สยามทีวีทุกสาขา และสยามทีวี .com โปรแรง ส่งไว อยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย
สยามทีวี.